โอ้เดือดอ้วอ้วอ้วแล้วค่ะพี่น้อง มาได้มาเด้อกินแกงเห็ดนำป้าดาจ้า หลายคักค่ะพี่น้อง ใส่ว่าแกงแซ่บ สวยสวยสวย ค่ะจัดทาน สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะหลังจากไปเก็บเห็ดมาแล้วค่ะพี่น้อง ไปเข้ามาแกงเห็ดกินนะคะ แล้วล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดแขนตัดขาออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง แกงพริกแกงค่ะเครื่องมันแค่นี้ค่ะประมาณไหม ปลาชูรส ฝนสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บึ่มมาแล้ว เนื้อปลาร้าเลยค่ะ ผงนัวค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อ้ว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  โอ้เดือดอ้วอ้วอ้วแล้วค่ะพี่น้อง มาได้มาเด้อกินแกงเห็ดนำป้าดาจ้า คุณน่ะฟังเสียงลมเสียงฝนมาแล้วพี่น้องฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง เฮ็ดกับข้าวไปก่อน ยามแลงยามง่ายมันได้เฮ็ดกับข้าวมีแต่ฝนมา แซ่บนะคะพี่น้อง สุกแล้วค่ะพี่น้อง คุณน่ะไก่ถูงามหลาย อมเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ ฟังเสียงฟ้าเด้อพี่น้อง แกงเห็ดแซ่บๆแข่งกับเสียงฟ้าฮ้อง ฝนมาแล้วค่ะ อืมมาจ้าแซ่บๆเหมือนกันจ้าพี่น้องโอ้หอมหอม หอมผักอีตูหอมผักขา แซ่บหลายแซ่บหลาย อืมมาแซ่บๆสดร้อนๆนำกันจ้า กับข้าวแลงค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องป้าดาบ้านทุ่งไว้นะจ้า มาหาอยู่หากินเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า หมดมาแล้ว